ช่วงกลางกันยายนแบบนี้นะครับผมราคารับซื้อเศษเหล็กเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เรามาอัปเดตกันครับ สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่เหล็กบางก่อนนะครับ วันนี้นะครับเหล็กบางหน้าร้านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกหม้อหุงข้าวนะครับชั้นวางของหรือตะแกรงพัดลมนะครับผมถ้าเป็นเหล็กบางวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ7 บาทนะครับผมต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กหนานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กจากการก่อสร้างนะครับผมเหล็กอะไหล่รถนะครับหรือคัสซีรถนะครับวันนี้เหล็กหนาหน้าร้านเนี่ยจะเริ่มซื้อตั้งแต่ที่กิโลกรัมละ9บาท50จนถึงที่กิโลกรัมละ12 บาทนะครับผมสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเรานะครับที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับพวกบริษัทเรานะครับจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับผมหรือปกติแล้วนะครับผมจะทำการแปะลิงก์ Line แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถและจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ